แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาครองสถิติทั้ง
มา
201 5.9
5.9เหรอผมทำไว้แข่ง
ครับ
ไม่ได้ทำไว้ทำคอนเทนต์
อ่า
มันต้องเจอกันแน่นอนเชือดไก่ให้ลิงดูสนามนี้อาจจะเป็นกติกาพิเศษ
อ่า อ่า
ยุค 90 เปิดผ้าแล้วเจอกันวันนี้เอาคู่น้องมาฟ้าคำรน
ครับผม อ่า
ถ้าฟ้าคำรามมานะผมบอกคำเดียว
เป็นยังไง
โหยิ่งกว่านี้
อ่า
ยิ่งกว่านี้เยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้เรียกว่าได้มีโอกาสมาเยี่ยมบูธของช่างคูณ
ใช่ครับผมวันนี้ก็มาประจัน
เรานี่เราอยู่ที่ไหน
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
โอ้โห
กม.18 สุราษฎร์ธานี
นี่เรียกว่ามาครบเลย
มาเต็มระบบมาเต็มระบบ
นี่ก็ก่อนจะมานี่ไม่ต้องไปท่องคำขวัญเขาก่อนเลยเหรอ
อ้าวมันต้องเข้าตามหลิวเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
มันต้อง นี่
แม่ประมาณนั้น
วันนี้เรียกว่าเรามาร่วมรายการ NGO
ใช่ครับสัญจร NGO สัญจร
สัญจร เอารถ มาร่วม
วันนี้เอารถมาก็เป็น125
รุ่นไหนบ้าง
Open
ครับผม
125 Open 100 โล
100 โล
125 Open 100 โลแล้วก็อาจจะเดี๋ยวดูก่อน
บวกไหมบวกไหม
ก็ไอเรื่องบวกไม่บวกเนี่ยมันพร้อมปะทะอยู่แล้วมันพร้อมปะทะอยู่แล้วบางทีแบบว่า
<laughs> บวกไหม อยากเจอใคร
ก็เหมือนเดิม
ระบุไปเลยดีกว่าเราเป็นคนชัดเจนไหม
แม่ นี่ใส่นมเยอะ
เนี่ย
มุ้งโรตีถั่วอยากได้ยังไงก็เลือกเอาแล้วกันคงไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วนะ
อ่าฮะนี่เดี๋ยวต้องบอกน้องๆก่อนนะ ถ้าเขาไม่สนิทกันอย่างนี้พูดไม่ได้นะน้องๆอย่าไปทำตามนะ
ใช่
แนะนำไว้ก่อน
อันนี้คล้ายๆปลาตั้งโกเลย
อ่า
ทอดปุ๊บคู่กันมาอยู่แล้ว
คืออ๋อแต่ว่าทีนี้พอมาแยกออกเป็นข้างกันเลยเรียกว่าต้องยังไงต้องหวดกันตลอด
มันต้องหวดกัน ตามหลักก็ปลาตั้งโกกันแหละ
ครับผม
ประมาณนั้น
ก็วันนี้เราพกฟ้าคำรนมา
ฟ้าคำรนเอาสิทธิ์น้อง
ครั้งที่แล้วนี่สนามที่แล้วนี่เขาพูดถึงเราไว้
ใคร
นี่โอ้โหก็จะขายแล้ว
โอ้โหนี่นะ
นี่
สนามที่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ายังไม่พร้อมยังไม่สุด ยังแบบยังจึกจึกยักยัก
ปล่อยให้เขาไปก่อน
นี่แหละแบบว่าเขาเรียกว่าช้าๆแต่พระเล่มงาม
ครับ
มาทีหลังจะดังฝ่า ประมาณนั้นมา
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาครองสถิติทั้ง201 5.9
5.9เหรอ
แล้วก็
5.9 แล้วก็4รู้สึก 9.5
400ใช่ 9.5 เลยนะแล้วก็ดังมาถึงต่างประเทศเลยนะ
นี่นะผมไม่รู้จะดังถึงต่างประเทศยังไงนะล่าสุดนะตกเครื่อง ตกเครื่องไม่รู้ว่าใส่เฝือกอ่อนหรือใส่เอือกแข็งมาเที่ยวนี้เดี๋ยวเจอกันจะต้องทักเซลโหลหน่อยว่า
โอ้โห ครับผม
ขาแพงหรือขาถูก
แต่วันนี้ยังไม่มานะ
กำลังเดินทางเพราะเซลโหล
กลัวแล้วกลัวช่างคูณเปล่า
ผมโทรถามแล้วมาไหมขาดเหลือตกบกพร่องตรงไหน
จะดูแล
หรือจะส่งเลขที่บัญชีมาก่อนเลยได้เลยเอามาก่อนได้เอ้า
ตกลง บางรีมแกบิน
แกน่าจะนั่ง
หรือมารถ
แกน่าจะเห็นว่าจะนั่งเครื่องนะแต่ไม่รู้ว่าเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่อง
ไม่แล้วจะตกเครื่องอีกไหมอ่ะอันนี้ที่จะถาม
ก็ไม่ คงไม่แล้วเพราะผม เช็ค
บอกแอร์โฮสเตสเรียบร้อย
ผมเหมาเครื่องไว้รอเลยเหมาเครื่องไว้ให้เลย
เหมาเครื่องรอเลย ยังไงต้องมาให้เชือด
มาเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องเชือดไก่ให้ลิงดู
ฉะนั้นรุ่นที่2ที่เราจะลงก็คือ Open
2+4 แล้ว200 เมตรด้วย 200 เมตร200
200 เมตร
เมตรแล้วกติกาผมบอกคำเดียวนะตามหลักผมฉีกกติกาเลยเนื่องจากผมบอกว่าผม
ครับผม
body ผมไปแบก KR ก็ต้องแบกน้ำหนักผม
อ๋อ
ถือว่า
เรียกว่าสูสี
fair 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 one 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 fair fair แบบว่า
แฟร์กัน ฉะนั้นรุ่นนี้กติกาพิเศษ
รุ่นนี้สนามนี้อาจจะเป็นกติกาพิเศษ ยุค 90 เปิดผ้าแล้วเจอกัน
ครับผม ไม่ต้องชักเลย
ไม่มีช่างไม่มีอะไรฟรีจะตาย
ตัวขี่ก็ไม่ต้องรู้
ไม่ต้องดู
รู้แค่ช่างเครื่อง
แค่ไม่ต้องดูอะไรเลย
ไม่ต้องดูอะไรเลย
ดูแค่ช่างพอ
ดูแค่ช่างพอ
ว่าใครหนุ่มหล่อหล่อเฟี้ยวกว่ากันแค่นั้นนี่
ทำไมต้องเลือกใช้โช้ค OKD นะครับ มีความยาวให้เลือก custom แบบที่คุณต้องการ โช้คอัดด้วยแก๊สไนโตรเจน ปรับความแข็งของสปริง ให้เหมาะกับน้ำหนักของคนขี่ สามารถปรับ rebound นะครับ ให้เหมาะกับ load ในการใช้งาน โช้ค OKD มีสีให้เลือกที่คุณต้องการ ติดต่อได้ที่เพจ OKD พาชมรถหน่อยวัน่นี้เปลี่ยนล้ออีกแล้วทำไมเราเปลี่ยนบ่อยจังมันเป็นยังไง
นี เปลี่ยนล้ออีกแล้ว ต้องเปลี่ยนล้อหน่อยเพราะ
ทำไมครับ
ไอ้ที่เปลี่ยนบ่อยนี่ไม่ใช่ตามโฉลก บางวันอ่ะเอ้ยสีดำเอ้ยบางวันสีแดงบางวันสีม่วงสีเขียวตามวันแต่ว่าเช็คดูแล้วสีขาวรู้สึกว่าจะอมตะสุดเพราะเราสาย
ครับ
clean แบบใสๆแบบปกติประมาณนี้ใสๆ
นี่ ก็คือยังคงใช้ขนาดเท่าเดิมหมดแหละแต่เปลี่ยนเลือกสีให้มันเหมาะกับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เลือกสีเหมาะกับ
โงเ่เฮงของรถ
หงอเฮงแล้วก็ดูดีด้วยไม่ได้แรงอย่างเดียวนะรถอ่ะคนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งรถก็เหมือนกัน
ครับผม แน่ ต้องเรียกว่าครบเครื่อง
ประมาณนั้น ใช่ต้องครบเครื่องไม่ใช่โอ้โหแรงอย่างเดียวแต่รถเขอะเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้
นอกจากตัวเครื่องยนต์แล้วเนี่ยมีอะไรอีกไหมช่างคูณที่เรียกว่าเราเซตมาแล้วอยากนำเสนอวันนี้
เครื่องยนต์
ที่เรียกว่าจะเป็นกลเม็ดเด็ดพายที่จะ
เหรอ เครื่องยนต์
เอาไปโหนช่างบังลีมา
เอาโอ้โหกลเม็ดเพชรลายเหรอมัน น่าจะเป็นเสื้อสูบ น่าจะเป็นเสื้อสูบ
ครับผม
เสื้อสูบ นี่คือว่าเที่ยวนี้น่า จะดีแล้วน่าจะสุดแล้ว
เรียกว่า
เพราะ
เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วเนื่องจากว่าโอ้โหแล้วแม่ง
ยังไง
ลงกลึงเดียวกันอีก
เอ้า
ลงแม่งหนีกันไม่พ้น
ลงกึ่งไหนลงกึ่งไหน
ลงกลึงช่างต่อนครพนม
อ๋อ
เราสาหนีไปนู่นยังจะตามไปอีกโอ้โหผมแม่ง
โอ้ยังตามไปอีก เขาตามเราใช่ไหม
เขาตามสิผมไปก่อนนะเขาตามมา
ครับผม
แม่มาทีหลังจะดังฝ่า
มากอบเราอีก
แต่ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววัดกันแน่นอนใน
ครับ
body 125 กับ 150อันนั้น 150 ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา
เจอกันที่ ระยะทาง 201นะ
150 เจอกันที่ระยะทาง 201 เมตรวันนี้
กติกาวัยรุ่น 90 ใครจะขับขี่ครับสำหรับวันนี้
วันนี้เนื่องจากต้นซาเล้งแจ้งมาวันนี้ไม่ได้มาติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดคือไม่ได้ลงใต้วันนี้น่าจะเป็นภูวนัททัพอุไรอามระยองออกอย่าง
อ๋อ ครับ
ชาร์จออกอย่างไว
ออกยังไว <laughs> ออกยังไวโอเค
ออกอย่างไวดีกว่า ภูวนัททัพบุไร
ก็คือแล้วเจอกับใคร
วันนี้ก็หลักๆ ก็น่าจะ
ถ้าบางลีมน่าจะเอาใครขี่คาดว่าอ่านเกมก่อนอ่านเกมเลย
เดี๋ยว บาง อ่านเกมเหรอของเขาก็ต้องอันนี้แล้วบอลนครนายก
บอลนครนายกเลย
บอลนครนายกเหมือนเดิม
เป็นยังไง
ผมบอกคำเดียวเบิร์ด
เบิร์ด
นี่นะถ้าใครไปศึกษาประวัติศาสตร์นะ
ครับ
จังหวัดนครนายกเป็นเมืองขึ้นของจังหวัดปราจีนบุรี ลองไปศึกษาดู
เดี๋ยวเขาเป็นเมืองขึ้นเลยเหรอจริงๆ
จริงๆแม่มณฑลปราจีน
ใครที่แบบว่ารู้เรื่องนี้คุณลองพิมพ์มาหน่อยแล้วกัน
ลองพิมพ์ดูนะศึกษา
ว่าช่างคูณพูดจริงเปล่า
ใช่
นี่แค่พูดเรื่องนี้นี่ก็เราก็เหนือกว่าแล้วนะเดี๋ยวเราคุยเรื่องยังไม่เข้าเรื่องรถสักนิดเลยเอารถหน่อยเอารถหน่อย
เดี๋ยวเข้าเรื่องรถก่อนก็
เดี๋ยวมันจะบอกว่าผมไม่ได้เรื่องอะไรเลยพี่
ก็เรื่องรถก็คือว่า
เมื่อกี้เสื้อสูบเรา
เสื้อสูบ
พิเศษเลย
พิเศษหน่อยเสื้อสูบ
อันนี้ลงอักขระมา
อักขระ
นี่ดูลงอักขระมา
แสบสวงดวงมณีสีสมุทรสุดสาครม้านิ่งดังกรไอ้เท่าชีเปลือย นี่อย่างนี้เลยมาเต็มระบบ
<laughs> ให้รู้กันไป
เอาแน่นะถ้าเจอม้าเยอะๆไปกับมีหน้าอยู่เหมือนกัน
เอาเนี่ย
มีกัดฟันควบก้าวควบก้าวเกิดขึ้นผมบอก
นี่ ให้รู้เรื่องกันไปเลย
ก็ให้รู้ผมบอกครับนะก็น่าจะเป็นเสื้อสูบ
นี่เอาเดดหม้อน้ำมาใหม่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมันดูใหญ่ๆขึ้น
ใช่ใช่อัปเดตนี่เลยหม้อน้ำ
นี่เหรอให้มันเย็นขึ้น ไอ้ที่เขามาล้อแล้วลูกต้องลูกติดนี่เจอหม้อน้ำมันนี้เข้าไปเป็นยังไง
ใช่ โอ้โหเย็นยิ่งกว่าอยู่โคเลิกเหนือโคโลกเหนือนี่แบบโอ้โหเย็นยิ่ง
โอ้โห อลาสก้าไม่เท่า
ไม่เท่านี่โคโลกเหนือเลย
เจอหม้อน้ำอะไรนะ
นี่เลยอะไรนะ
BYD
ดีวะ
BYD <laughs> มันรถยนต์ BRD
BRD หรือว่าอะไรบางมด
ใช่แล้วไงบางมดนี่แหละ
ใช่บางมดนี่แหละบางมดนี่แหละครับผมก็
นี่ขนาดแดดนี่เครื่องโอเพนต้องใส่หม้อน้ำใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันก็ต้องการอุณหภูมิต้องการน้ำเพราะลูกสูบใหญ่แรงเสียดสีเยอะความร้อนเกิดความร้อนเกิดก็อาจจะมีลูกเบรกลูกติดได้เพราะเสื้อสูบเราเนี่ยอันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆคือว่า
อ๋อ ครับผม เอาสักหน่อยมีความรู้หน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้อะไรเลยจากการดูวิดีโอนี้
แล้วถาม บางคนบอกเอาแล้วเวฟทำไมลูกสูบไม่ติดเนื่องจากไม่มีหม้อน้ำเหมือนกันนะ
ไม่มีหม้อเลย
หรือว่าโซนิกดีกว่าโซนิกจากมีหม้อน้ำก็ไม่ได้ไปใช้หม้อน้ำเนื่องจากโซนิกก็มีน้ำมันเครื่องขึ้นมาหล่อเลี้ยงอยู่แล้ว
ครับ
ประมาณนั้นคล้ายๆกันแต่เราใช้
ใช่
2T ขึ้นมามันก็ต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงเพื่อความเย็น
ครับ ระบายความเย็นด้วย
แล้วถามโนวาทำไมไม่มีหม้อน้ำทำไมวิ่งได้เพราะโนวามีคีบก็คือแบบมันเป็นแบบว่าเป็นคีบอ่ะเป็นคีบอ่ะรถวิ่งลมมันก็จะเข้าไปในคีบมันก็จะเหมือนเป่าฟูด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 ตลอดเวลาใช่แต่ถ้าเราเนี่ยเราเอานี้ออกแต่เราไม่มีคีบก็วิ่งไม่ได้นะเพราะว่าลมมันก็จะผ่านแบบอย่างนี้
ก็ปะทะ ก็ระบายความร้อนได้ ผ่านไปเฉย
แต่ถ้ามันมีอะไรมาปะทะเหมือนสึนามิมีอะไรมาปะทะมันก็จะสร้างความรุนแรงเหมือนกันประมาณนั้นอันนี้
ๆครับ เป็นอันว่า KR โดนแน่ใช่ไหม
สรุปแล้วเอาง่ายๆเอาแบบสรุปจะให้ได้ใจฟาร์มเอาไป
ครับ
3-2 ไม่ต้องดูตัว
นี่
เอาไป 3-2 ก่อน ไม่
อันนี้แค่เฉพาะที่สุราษฎร์
นี่แค่สุราษฎร์นะ
สนามหน้า ต่อเท่าไหร่นครสวรรค์
นครสวรรค์นครสวรรค์นครสวรรค์นะไม่ใช่นครนรกนครสวรรค์นี่ผมบอกอันเดียวดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนเพราะล่าสุด
เป็นของจริง
ของจริงเพราะวันนั้นนะสนามก่อนนู้นนะ YouTube หน่อยย้อนทำ
ครับผม
สนามก่อนหน้านะผมซ้อมมาเนี่ยผมเบียดเบียดเลยนะผมไม่1ก็2เลยนะแต่เนื่องจากวันนั้นรู้สึกว่าคาร์ดมีปัญหาน็อตคาร์ดมีปัญหาไปยัน
โอ้ ครับ
ไม่นั้นละวันนั้นนะผมอุตส่าห์
โดนเรา
โธ่
1-2เลย
มีแน่นอน
เคลียร์บังไม่อยู่ที่3เลยเหรอ
แน่นอนวันนั้น
โอ้โห
เผลอๆจะไม่มี
ไม่มีที่ยืนเลยเหรอ
ไม่มีข้อแม้แม้จะเริ่มต้น
รู้เรื่อง
รู้เรื่องแน่นอน
ฝากถึงบังลีมหน่อยสำหรับ
ก็ยัง
EP นี้
ไงก็ฝากบังลีมด้วยนะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยนะยังไงผมก็รออยู่ที่กม.18 วันนี้ก็อย่าลืมเจอแน่นอนเจอ
โอ้ มาด้วยนะห้ามตกไฟใช่ไหม
ห้ามตกไฟนะ
<laughs>
เจอแน่นอน ก็ยังไงก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์วงล้อเอตังด้วย
ครับผม
วันนี้เอาผู้ร้องมาฟ้าคำรน ถ้าฟ้าคำรามมานะผมบอกคำเดียว
เป็นยังไง
โหยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่านี้เยอะ มันหนักหน่วงยิ่งกว่านี้
เน่
ถ้าเป็นเขาทรายเขาเรียกขวาตายซ้ายสลบ
นี่
ผมบอกคำเดียวนี่มาแค่ซ้ายอย่างเดียวเอาแค่สลบพอ
สายทะลวงไส้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
รู้เรื่องนะใครที่เป็น FC ก็
รู้เรื่อง
เชียร์ด้วย
ขอบคุณมากก็ขอบคุณเชียร์เชียร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็อย่าลืมนี่ดูเสื้อด้วยดูสีเสื้อนี่รุ่นใหม่
ครับผม นี่
limited
เอ้าขายไหมเนี่ย
ขาย
บอกน้องๆไปหน่อยบอกน้องๆไปหน่อย
มีขาย ทักมาทาง inbox ผมนะ
ครับผม
ทัก inbox ผมราคาย่อมเยาเขาว่า
inbox เฟซอะไรบอกไปก่อน
เฟซช่างคูณราชาท่อข้างแล้วก็เพจ ช่างคูณราชาท่อข้าง
ครับ
เอายังไงก็ฝากด้วย
ราคาไม่บอกไปก่อนเล่า
ราคาก็
จะได้เตรียมตุ้งเตรียมตัง
นี่แขนสั้นอย่างนี้เลย
แขนสั้นอย่างนี้
350รวมส่ง
นี่ วิ่งราคาดีนะ
โอ้โหเอาแบบพื้นๆ
ให้แบบว่าน้องๆหนูๆ
ทุกยุค ทุกชนชั้นใส่ได้ดูดีมีเสน่ห์คอปกก็มี
ครับผม ขอปกมีด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่คอปกออกทำการแสดง
นี่
พรุ่งนี้ผมจะใส่คอปกแสดงแสงยาธิภาพเดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าผมบอกคำเดียวดูดีมีเสน่ห์ดูดีมีชาติตระกูลดูดีมีวรรณะ
แสดงแสนยานุภาพสักหน่อย ครับผมจากวันไหนถึงวันไหน
ใส่แล้ว วันสั่งเสื้อเหรอ
ใช่ไง
สั่งได้ตลอด
โอเพนเลย
มันจะ open ผมจะ pre-order สั่งมาเพิ่มผมก็จะสั่งบริษัทผลิตเรื่อยๆเพราะผมไม่ได้มาเปิดบูธอย่างพวกหลายๆเจ้า
อย่าง ทางทีมสปอนเซอร์เรายุ่งงานแข่ง
ใช่ผมเน้นงานแข่งผมเน้นไม่ได้เน้น content นะเน้นแข่งเน้นแข่ง
ให้รู้จัก
เพราะวันนี้แจ้งอีกทีหนึ่งพี่เอส
ครับผม
ขับรถมาเองด้วย
นี่ขับเองเลยเหรอ
ขับเองจากปราจีนบุรี
โอ้โห สุดยอด
จาก 135 กิโล
สุดยอด
ขาเดียวเลย ขาขวา
คนเดียวเอาขาเดียว
คนเดียวขับมา
ขาซ้ายไม่ช่วยเลย
คนขาซ้ายเนี่ยผมคนเดียวเลยมานี่เพราะทุกทีช่างหนึ่ง
ครับ
วัฒนาจะเป็นสาริถี
ครับ
เนื่องจากติดธุระ
ติดงาน
ติดงานก็เลย
ขวดเลย
ผมก็เลย one man show บินเดียวครับผมประมาณนั้น
ก็ ใครที่เป็น FC ช่างคูณก็กดเชียร์ไปเยอะคอมเมนต์เชียร์ช่างคูณมา
ใช่ ใช่ ก็ถือว่าช่วยในการเขาเรียกว่าช่วยในการ
ทำรถนะ
ทำรถด้วยแล้วก็
สนับสนุนกัน
มันหลายๆอย่างสนับสนุนในการมาแสดงศักยภาพสร้างความตื่นเต้นสร้างความเร้าใจให้
ครับ ครับ
FC และมิตรรักแฟนเพลงช่วยอุดหนุนผมเนี่ยเงินทองไม่รั่วไหลเพราะไปสนามไหน
ครับผม ก็ได้เชียร์
เจอผมแน่นอน
น่า
ดูตาผมด้วย
ดี
ผมบอกคำเดียวบางคนบอกเอ้ยรถช่างแม่งไปทำไมว่าแพ้ตลอดสู้ไม่ได้นี่ผมทำไว้แข่ง
ครับ
ไม่ได้ทำไว้ทำคอนเทนต์
ไม่ได้ทำให้คุยไม่ได้ทำให้จอดเฉยๆ
ใช่มันต้องเจอกันแน่นอนทั่วฟ้าเมืองไทยขอให้มี2+4หรือว่า125 Open เจอผมแน่นอน
นี่
ประมาณนั้น
ก็ใครที่เป็น FC ก็อย่าลืมติดตามมาด้วยแล้วก็ไปอุดหนุนช่างคูณด้วยวันนี้ต้องขอบคุณช่างคูณมาก
ใช่ครับติดตามด้วย อุดหนุนด้วย ได้ครับผมขอบคุณครับครับผม
ขอบพระคุณมากครับผม ก็อยากดูคอนเทนต์อะไรของช่างคูณนะเร็วๆนี้มีการนัดกันไว้แล้วก่อนที่จะไปแข่งโคราช
ใช่เจาะโคราช
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ที่ร้านแล้วก็พาไปชมเลย
เดี๋ยวให้บุกถึงอาณาจักรอาณาจักรเพราะว่าเขาก็มาหลายเจ้าแล้ว
ครับผม
ต่อไปเอสตองจะบุกอาณาจักรผมว่าวันนั้นจะมีทีเด็ดอะไรแต่ว่าผมบอกคำเดียวเครื่องยนต์นี่อัปเดตตลอดเวลาเครื่องยนต์นี่แบบบางทีเนี่ยเห็นแบบเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะอัปเดตตลอด
อ่าฮะ ไส้ในไม่เหมือนเดิม
ไส้ในอาจจะวันนี้มา3วันนี้อาจจะไป2 1อะไรเงี้ยมันอัพตลอดมันไม่มีอะไรตายตัวใช่ครับวันนั้นอาจจะได้
ครับผม
เจอกันคู่โคนคู่ชู่ชื่นทั้งฟ้าคำรนและคำราม
ใครเป็น FC ฝากกดแชร์ไปเยอะๆแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปถึงร้านช่างคูณแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณช่างคูณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ใช่ครับ ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ลาไปก่อนทีนี้ก็ไป let's go
I'm not afraid, I'm not afraid.
หลายๆคนครับเฝ้าติดตามเขาอยู่ว่า จะติดเครื่องได้หรือไม่ พัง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  ออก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 มาแล้ว โอ้โห FC ทั่วประเทศนะจับตาเขาอยู่ ถ้าชนะ KR ได้ รับอย่างน้อย 23,000 นะฮะ อ้าว พัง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  มั่วแล้วมั่วแล้ว พูดได้คำเดียวเลยว่าซีอิ๊วไหล รอเลยฮะ เจ้าหน้าที่เตรียมผ้าด้วยครับเตรียมผ้า เตรียมผ้าเตรียมที่ซับน้ำมันด้วย สำราญมอเตอร์ครับ ปออะไรแต่ง พอโทแดงบางทรายครับ วงล้อเอ็กซ์ตอมรถเฮงสกรู โชคอัพ CVT คูณคุณโต พัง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  เข้าใจเธอมาก มาแล้ว ราชา เฮ้ย เสียงมันเต็มเสียงมันเต็ม ท่อข้าง สำราญมอเตอร์สปอร์ต ฟ้าคำรน เอาถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงถึงอยู่แล้ว เอา มาดูรันนี้ครับ มาดูรันที่ปลายเส้นครับ 6.499 ครับถึงเส้นครับ แม่เราก็ลุ้นอยู่ตั้งนานถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง เกิดอะไรขึ้น
น้ำรั่ว
เกิดอะไรขึ้น น้ำรั่ว น้ำรั่ว 60 ฟุตมีอยู่จริง น้ำออกท่อไปแล้ว
เรียบร้อย
แม่เกาหัวอีกนะกู
มันน่าจะเกิดภาวะ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit.